บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มีชีวิตได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความ พยายามในการที่จะมานะร่วมกันละหมาดญะมาอะห์ครับที่มัสยิดนะครับเป็นเนียมัตที่เราน่าจะต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและเราก็จะต้องยืนหยัดนะครับในการรักษาคำมั่นสัญญาของเรานะครับรักษาสุนนะห์แบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็เพื่อที่เรานั้นจะได้รับความโปรดปรานความเมตตาจากพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอัลเลาะห์ตะอาลาเปรียบเทียบสภาพของ บ่าวที่ภักดีนะครับ จะเหมือนกับคนที่ตั้งภาคีภาคีต่อเราหรือเปล่านะครับเพื่อให้เราได้คิดนะครับในอายะห์กุรอานในซูเราะห์อัสซุมัรนะครับซูเราะห์ที่สามสิบเก้าอายะห์ที่เก้าอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่าอัมมันอัมมันฮุวะกอนิตุนอานาอัลไลลิซาญิดันวะกออิมันยะฮซุรุลอาคิเราะตะวะยัรจูเราะห์มะตะร็อบบิ อัลลอฮ์บอกผู้ที่เขาเป็นผู้ที่ภักดีในยามค่ำคืน ในสภาพของผู้ที่สุญูดและผู้ยืนละหมาดโดยที่เขาหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์และหวังความเมตตาของพระเจ้าของเขา จะเหมือนกับผู้ที่สร้างภาคีต่ออัลเลาะห์กันนั้นหรือนะครับอันนี้เป็นนัยยะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบเทียบให้เราได้คิดนะครับว่าคน ที่บ่าวที่เป็นผู้ภักดีในยามค่ำคืนเนี่ยหมายถึงเขานอนไปแล้วเนี่ยนอนหลับไปแล้วเขาตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืนในช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนะ นะ ประมาณสักยามสามเนี่ยครับขึ้นมาเพื่อที่จะทำการ ทำการสุญูดแล้วก็ยืนละหมาดนะครับเป้าหมายคือเขาเนี่ยหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์และก็หวังในความเมตตาของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสองอย่างเป้าหมายคือหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์แล้วก็หวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเวลาเราเรา ตั้งใจเราเนียดไว้เนี่ยนะครับที่จะขึ้นยืนละหมาดในยามค่ำคืนนะครับก็มีเป้าหมายหลักๆอยู่สองอย่างนี้นะครับคือหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์หวั่นเกรงต่อต่อการที่เราน่าจะต้องไปอยู่ต่อหน้าพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะไปรับการ พิพากษานะจากพระองค์นะครับแล้วเราก็หวังความเมตตาจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เรานั้นอยากจะได้รับความดีได้รับความโปรดปรานทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์การที่เรายืนละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยมีสองอย่างนะครับอัลเลาะห์บอกคนสองสภาพเนี่ยจะเหมือนกับผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์กันนั้นหรือจะเหมือนกันไหมกับคนที่ตั้งภาคีนะคนที่สุญูดกับสิ่งอื่นคนที่เอาสิ่งอื่นเนี่ยมาเป็นภาคีกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะเหมือนกับคนที่เป็นผู้ภักดีในยามค่ำคืนหรือไม่นะให้เราคิดดูอันนี้เป็นการเป็นการตั้งคำถามเชิงให้เราคิดนะครับอัลเลาะห์บอกต่อไปนะครับว่ากุลฮัลยัสตวิลลซียะอ์ละมูนวัลลซีนะลายะอ์ละมูนอ่ะอัลเลาะห์บอกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดบรรดาผู้รู้และบรรดาผู้ไม่รู้นั่นจะเท่าเทียมกันหรือ คนที่รู้และคนที่ไม่รู้จะเท่าเทียมกันไหมนะครับมันไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องตระหนักแล้วก็จะต้องยกระดับตัวเองให้ได้นะครับ เราอีหม่านต่ออัลเลาะห์เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เรามีอะกีดะห์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องศึกษาหาความรู้ด้วยที่ถูกต้อง นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะยืนหยัดในการปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับไม่ได้ไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้นับถือศาสนาแบบตามๆกันใครว่าอะไรได้ก็ทำใครว่าอะไรได้ก็ทำไม่ใช่นะครับทุกอย่างนั้นต้องมีที่มาแล้วก็มีหลักฐานมีตัวบทจากอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนนะครับแล้วถ้าตัวบทมีห้ามไว้เราก็อย่าได้ละเมิดอย่าได้ฝ่าฝืนแม้ว่าคนส่วนใหญ่คนส่วนมากเขาจะทำก็ตามทีนะครับอันนี้คือหลักการนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอก กุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอะละมูนวัลลซีนลายะอะละมูนจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดนะครับบรรดาผู้รู้และบรรดาผู้ไม่รู้นั้นนะจะเท่าเทียมกันหรือนะอันนี้เป็นเป็นคำถามเชิงให้เรานั้นได้คิดนะครับถ้าเราตบท้ายในอายะนี้ว่าอินนามะยะตะซักรุอุลุลอัลบาบนะครับแท้จริงบรรดาผู้ที่มีสติปัญญานั้นนะเท่านั้นแหละที่จะใคร่ครวญนะคนที่มีสติปัญญา เท่านั้นแหละที่จะใคร่ครวญที่เขาจะคิดได้นะครับว่า คนที่มีความรู้นั่นนะนะครับเขาก็จะจะจะเข้าใจนะครับนั้นเพราะนั้นเราก็จะต้องพยายามด้วยนะครับเราอย่าคิดว่าเรานั้น เอ่อเป็นมุสลิมแล้วพอแล้วที่เรียนมานั้นพอแล้วไม่ใช่ต้องต้องหาความรู้อยู่ตลอดต้องใฝ่รู้อยู่ตลอดนะครับเราต้องศึกษาจากอะไรจากตัวบทนะครับนะเราก็จะไม่หลงทางนะถ้าเราศึกษาจากตำราอื่นซึ่งไม่ใช่ตัวบทอัลกุรอานไม่ใช่สุนนะของท่านรอซูลเนี่ยนะครับโอกาสที่จะหลุดที่จะหลงนะมันมีมาก นะครับ ความเห็นของผู้รู้ก็คือความเห็น นะครับฟัตวาของผู้รู้ก็คือความเห็นจากการฟัตวาแต่ตัวบทนั้นแหละสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเราพบ ความขัดแย้งนะที่ไม่ตรงกันหันมาดูที่ตัวบทที่อัลกุรอานที่สุนนะแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะพบทางออกนะครับแล้วเราก็ยึดแบบอย่างของท่านรอซูลนั้นเป็นหลักนั่นเอง อัลลอฮ์บอกอย่างนี้นะครับในอายะต่อไปนะครับว่ากุลยาอิบาดัลลซีนะอามานุตตะกูร็อบบะกุม อัลลอฮ์บอกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดโอ้ปวงบ่าวผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงพระเจ้าของพวกเจ้าเถิด นะ อัลลอฮ์บอกถึงบ่าวให้ยำเกรงให้ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดนะครับลิลลซีนะอัห์ซะนูฟีฮาซิดดุนยาฮัสนะนะครับสำหรับบรรดาผู้ที่กระทำความดีในโลกนี้วะรุลลอฮิลวาซิอะห์นะ คนที่ทำความดีในโลกนี้เขาจะได้รับการตอบแทนนะด้วยความดีแล้วอัลลอฮ์บอกแผ่นดินอ่า อ่าแผ่นดินของอัลลอฮ์นั้นกว้างใหญ่ไพศาล นะอายะนี้อัลลอฮ์ลงมาเนี่ยเพื่อที่จะแจ้งแก่ วงบ่าวของพระองค์นะครับเนื่องจากว่าในยุคนั้นนะท่านยะฟัรอิบเนบีตอลิบนะครับแล้วก็สายของเขาเนี่ยตั้งใจจะอพยพไปในดินแดนฮาบาชะนะซึ่งอยู่ในอยู่ในมักกะเนี่ยถูกกดขี่ข่มเหงถูกทารุณถูกลงโทษและเนื่องมาจากเขาจะรักษาสัญลักษณ์ของอิสลามนะเขาทารุซุนก็เลยแนะนำให้เขาอพยพไปยังฮาบาชะเอธิโอเปียเนี่ยนะนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ลงอายะนี้ลงมานะครับบอกว่าแผ่นดินของอัลลอฮ์นั้นกว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาลนะ ถ้าอยู่ในดินแดนไหนแผ่นดินไหนที่เราไม่สามารถจะทำรงรักษาไว้ซึ่งสัญลักษณ์ ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเทิดทูนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่งได้เนี่ยให้เราทำการอพยพโยกย้ายไปยังดินแดนที่ไม่มีการกดขี่นั่นเอง นะครับอัลเลาะห์บอกนะครับว่าอินนามายูวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบแท้จริง บรรดาผู้ที่อดทนนั้นนะครับจะได้รับการตอบแทนรางวัลของพวกเขาอย่างสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องคิดคำนวณนะนี่เป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ยืนยันเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ถูกทารุณที่ถูกซอเลมนะถูกกดขี่ข่มเหงไว้แล้วไม่มีทางออกนะครับก็เป็นสิ่งที่เขาจะได้ได้ได้ใช้เป็นแนวในการตัดสินใจเหมือนเราก็เช่นกันนะถ้าเราอยู่ในสภาวะแบบนั้นนะครับไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกก็อพยพไปยังดินแดนที่ไม่มีการข่มขี่นะกดขี่ข่มเหงต่างๆถ้าเราไม่สามารถจะทำรงไว้ซึ่ง สัญลักษณ์ของอิสลามไม่สามารถจะเทิดทูนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สูงส่งได้นะครับก็ให้ให้เรานั้นอพยพไปยังดินแดนที่ไม่มีการกดขี่ข่มเหงนะครับแผ่นดินของเรานั้นกว้างใหญ่ไพศาลนะครับอันนี้เป็นข้อคิดนะครับก็ให้เราทั้งหลายนั้นได้ได้ตระหนักให้มากนะครับในส่วนของอัลลอฮ์บอกคนที่ภักดีในยามค่ำคืนในสภาพที่สุญูดแล้วก็ยืนละหมาด นะยืนละหมาดตัวนี้ไม่ไม่ได้หมายความว่านั่งไม่ได้นะคือถ้าไม่สามารถจะยืนได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ก็ให้นอนอันนี้สามารถจะทำได้ทุกสภาพนะครับ ผู้ที่สุญูดแล้วก็ยืนละหมาดโดยที่เขาหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์เป้าหมายคือหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์แล้วก็หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย กับคนที่ตั้งภาคีเนี่ย มันจะเหมือนกันหรือไม่นะมันย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับนะครับแล้วคนที่รู้กับผู้ไม่รู้ก็ไม่เหมือนกันเช่นกันนะครับ ในตัวบทในอัลกุรอานก็ส่งเสริมให้เรานั้นได้ศึกษาหาความรู้พยายามเติมอยู่ตลอดเวลานะครับพยายามอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วได้รับรู้กุรอานได้รับรู้หะดีษได้รับรู้สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้จะเล็กจะน้อยนะครับแล้วเราก็เอาไปปฏิบัติแล้วก็เอาไปเผยแพร่นั่นเองอัลลอฮ์บอกผู้ที่มีปัญญานั้น ผู้ที่มีบรรดาผู้ที่มีสติปัญญานั้นนะเท่านั้นนะที่เขาจะใคร่ครวญที่เขาจะคิดนะถ้าคนที่ไม่คิดไม่ใคร่ครวญก็คือไม่ได้มีสติปัญญาอะไรเลยคือตามเขาอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้คิดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้นะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็บอกบ่าวของพระองค์นะให้ยำเกรงให้ตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับคนที่ทำความดีในโลกนี้เขาจะได้รับการตอบแทนอย่างแน่นอนนะครับอขอให้เขาได้ใช้ความสามารถอดทนนะเมื่อถึงเวลาที่เขาจะได้รับอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะประทานให้กับเขานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับأقول هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.